สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้มาเรียนรู้กันในเรื่องของ รู้จัก ดาวเคราะห์แก๊ส โดยคุณครูธวัชชัย เมฆสุวรรณ จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. นักเรียนรู้จักองค์ประกอบของระบบสุริยะ 2. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบคาบการโคจรของดาวเคราะห์แต่ละดวงได้ 3. นักเรียนสามารถเป็นคนช่างสังเกต ช่างสงสัย และเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ได้ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพิทแพทและป๊อกกี้ ออกเดินทางกันต่อกับพิทแพทและป๊อกกี้ออกไปท่องเที่ยวนอกโลกตามเส้นทาง ระหว่างดาวกันต่อ แพทเอ่ยขึ้นว่า ดาวอะไรทำไมมีขนาดใหญ่จังเลย ดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในระบบสุริยะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าโลก ประมาณ 10 เท่าเลยทีเดียว และมีจุดสีแดง ใหญ่ สามารถเห็นได้ด้วย ดูจากกล้องโทรทัศน์ ซึ่งก็คือ พายุหมุนขนาดยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 3 เท่า หมุนรอบตัวเองเร็วมากครับ เพราะเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ใช้เวลาเพียง รอบละ 10 ชั่วโมงเอง แต่เนื่องจากอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเราถึง 5 เท่า จึงใช้เวลาการโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยถึง 12 ปี มีดวงจันทร์เป็นบริวารไม่น้อยกว่า 63 ดวงเลยนะครับ เขามีสมญานามว่าโลกยักษ์ มีขนาดใหญ่รองจากดวงอาทิตย์ครับ แต่ใหญ่ที่สุดในดาวเคราะห์บริวารทั้ง 8 ดวง ดาวพฤหัสบดีนะครับ มีสมญานามว่าโลกยักษ์เป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ มีเหมือนเข็มขัดคาดอยู่ตรงกลางนะครับ ชัดเจนครับ สมญานามของเขาก็คือโลกยักษ์ใหญ่รองจากดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ขับต่อไปครับ พิษได้เอ่ย มาว่า วงแหวนสวยจังเลย อยากรู้จังเป็นดาวอะไรนะ เห็นคนแรกเลย ดาวเคราะห์ดวงนี้มีวงแหวนล้อมรอบ เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเลยครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าโลกเนี่ยประมาณ 8 เท่า หมุนรอบตัวเองรอบละ 10 ชั่วโมง 40 นาที แต่เนื่องจาก ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเราถึง 10 เท่า จึงใช้เวลาการโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 30 ปีเลยทีเดียว มีดวงจันทร์เป็นบริวารไม่น้อยกว่า 30 ดวงเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ นี้ก็คือ ดาวเสาร์นั่นเองครับ ดาวเสาร์ก็เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดใหญ่ รองจาก ดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวเสาร์ที่มีวงแหวนเขามีสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งการเกษตร นะครับ เมื่อมองจากในโลกของเรานะครับ จะเห็นวงแหวนได้ชัดเจน วงแหวนเขาประกอบไปด้วยฝุ่นหินน้ำแข็งที่เกาะรวมตัวกัน นะครับ พอมอง สะท้อน ดวงอาทิตย์ส่องถึงนะครับ สะท้อนมายังโลกจะเห็นว่าดาวเสาร์มีความสวยงามมากเลยทีเดียวครับ เป็นดาวดวงหนึ่งที่มีความสวยงามครับ ต่อไป อยู่ดีป๊อกกี้บอกว่า ดาวดวงนี้ทำไมมืดจังเลย มีหมอกสีเขียวคอยปกคลุมด้วย มองไม่ชัดเลย เราจะผ่านได้ไหมเนี่ย ดาวดวงนี้นะครับเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ค้นพบ ด้วยกล้องโทรทัศน์ มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ 3 รองจากดาวพฤหัสบดีและก็ดาวเสาร์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าโลกถึง 3 เท่าครับ เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ หมุนรอบตัวเองใช้เวลารอบละ ประมาณ ถึง 20 เท่าเลย จึงใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ ถึง 84 ปี มีดวงจันทร์เป็นบริวารไม่น้อยกว่า 21 ดวงเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ ดาวดวงนี้ก็คือดาวยูเรนัสนะครับ มีหมอก ควันสีเขียวคอยปกคลุมนะครับ มองเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ออกมืดๆเป็นออกเป็นดาวสี น้ำเงินเข้มๆนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างไกลแสงจากดวงอาทิตย์ไปไม่ถึง แต่ยังมีอีกครับ ขับยานต่อไป ไกลมากครับ แพทบอกว่าดาวดวงนี้ทำไมมืดจัง แต่ใหญ่กว่าโลกเราถึง 3 เท่านะ มืดมาก ดาวอะไรครับ ดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ ดวงแรกที่พบจากการคำนวณของนักดาราศาสตร์ก่อนที่จะตรวจพบบนท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทัศน์เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าโลกประมาณ3เท่าหมุนรอบตัวเองรอบละประมาณ16ชั่วโมงครับ แต่เนื่องจากอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกถึง30เท่า จึงใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง164ปี มีดวงจันทร์เป็นบริวารไม่น้อยกว่า8ดวงครับ ดาวดวงนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมครับดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวเนปจูนนั่นเองครับ มีความมืดเพราะว่าอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไกลมากครับ ดาวเนปจูน พิษผู้ขับยานนะครับ มองไปเห็น ว้าวว้าวว้าวไกลจังเลยดวงอาทิตย์หายไปไหนหมดนี่ มืดจังเลย และแล้วนะครับทั้ง3ชีวิตก็ได้หลงทาง ไปถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งอยู่ไกลมาก นักเรียนคิดว่าดาวดวงนี้ชื่อว่าอะไรครับ ดาวดวงนี้คือดาวพลูโต ดาวพลูโตนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์บริวารดวงที่8นะครับแต่ในปัจจุบันไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดของตัวเองได้ ดาวพลูโตจึงถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แคระ และดาวเคราะห์แคระคืออะไรเราไปเรียนรู้กันในชั่วโมงต่อไปนะครับ จำนวนดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของดาวเคราะห์ แต่ละดวงเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมีการค้นพบเพิ่มเติมครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับ ครูบอยฝากเรื่องนี้ไว้หนึ่งเรื่องก็คือ นักเรียนคนใดที่จะเข้าแข่งขันสร้างแบบจำลองระบบสุริยะ ให้วาดรูปนี้นะครับใส่ในกระดาษขาว ขนาด A3 วันนี้ไม่มีภาระงานนะครับนักเรียนลองสืบค้นกัน ว่าดาวแต่ละดวงมีสีอะไร ขนาดเท่าไหร่ แล้วดาวเคราะห์แคะดาวเคราะห์น้อยดาวหางหน้าตาเป็นอย่างไร สืบค้นกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ไม่ว่าวิชาไหนก็แล้วแต่นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับทุกหน้าส่งงานให้ครบนะครับและตรงเวลาด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ